คุณนาย นี่ ได้เวลากินข้าวแอบคุยได้แค่นี้แหละค่ะนอกนั้นไม่ได้คุยหรอกคุณนายเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน เมื่อเช้านี้ลูกเขยเอาทุเรียนมาให้อ่ะ ลูกเขยอ่ะแฟนในหมวยอ่ะเอาทุเรียนมาให้เต็มเลย เขาถามว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าทำไมไม่รอเจอเขาก่อน <laughs> จะเจอได้ยังไงล่ะคะคุณนายยังกลอยู่เลยอ่ะคุณนายมานอนตอนเช้า ไหวไหมเนี่ย ลูกเขยเอาทุเรียนมาให้ตั้งเยอะแยะแกะมาสวยงามเลยอ่ะเดี๋ยวจะเอามาให้กินนะจ๊ะ กินไหม อ่ะมองกล้องสิ ใครอ่ะ จ๊ะเอ๋ มาดูคนงองแงกันวันนี้ให้นั่งกินข้าวเอง วีรกรรมจุกๆไปเลยตั้งแต่เมื่อวานเปลี่ยนผ้าปูให้แล้วค่ะเช้านี้มาก็ยังแน่นๆอยู่นะคะ เอาละเอาเราล้าเลยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะทนได้สีทนได้ ทนได้ไหม <laughs> เนี่ยอย่าดื้อนะ รู้ไหม ดื้อไหมคะเราอะ ดื้อไหม ไม่ดื้อเออไม่ดื้อจริงๆอะแหละ พูดง่าย <laughs> ไม่ดื้อค่ะไม่ดื้อ อ่ะกินข้าวเองนะคะ <laughs> วันนี้มาดูกันคุณนายกินข้าวกับพะโล้ค่ะอร่อยไหมคะฝีมือไม่อร่อยเราจะยกคืนแล้วเนี่ยนี่ พะโล้ค่ะวันนี้ทำพะโล้ข้าวสวยนะคะ ให้คุณนายกินนานๆทำทิ้งพะโล้ มีผงสำเร็จรูป ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเลยน้องสาวเอามาจากโรงงานเลย ผงสำเร็จรูป ของคนอ หนึ่งซองก็ได้ไข่หกฟอง นี่แหละสบายเลย นานๆทำทีค่ะ อ้ามอ้าม นั่น อร่อยกดไลค์ได้ไหมวันเนี้ย ไหนลองกดไลค์ดิ กดไลค์ดิคะ ไม่กดแม้ไม่ร่วมด้วยเลยเนาะ ร้อนค่ะคนดูแล เล่นทั้งงานช้างเลยวันนี้คุณนายอ่ะ เปลี่ยนผ้าปูให้แล้วค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็ยังไม่วาย จัดการเรียบร้อยแล้ว หันหน้ามาให้กินข้าวเองค่ะ กดไลค์หน่อยดิโธ่ ไม่เล่นด้วยวันนี้ ตามสบายก็ แค่อ่ะเช็ดปากหน่อย ลองมานั่งลุ้นให้เขากินข้าวเองไม่อยากให้เขานอน นอนแล้วเดี๋ยวก็จะติดคอ กินกินยาก่อนอาหารเสร็จก็เลย จัดข้าวให้เลยเอาน้ำหน่อยไหม อ่ะ จะได้สดชื่นเมื่อวานนี้นอนกินขนม ลุงวัดเอามาให้ ร้านค้าในหมู่บ้านค่ะน่ารัก แบ่งปันกันค่ะ <laughs> ขนมกล้วยยังเหลืออีกอันนึงนะ แช่เย็นไว้เดี๋ยวออกมาให้กิน อร่อยไหมขนมกล้วยเมื่อวาน อร่อยเดี๋ยวเอาเหลืออีกอันนึงกินไหมกินตอบเองนะเนี่ยถามเองตอบเอง ตอบช้า เห็นไหมบอกแล้วทุเรียนของโปรดของคุณนาย ลูกเขยเอามาให้แต่เช้าเลยอ่ะ แฟนในหมวยอ่ะ มาคุณนายยังนอนกลนอยู่เลย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ตอบอร่อยไหมคะพยักหน้าไม่พูดไม่จา ของกินเข้าปากแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว นี่เป็นไงนอนกินจ้ะ เมื่อกี้นี้ยังหลับกลนอยู่เลยอ่ะนี่หลังอาหารนะคะเนี่ยกินยาเรียบร้อยแล้ว หลับกลนขอกฟีดแล้วยังไม่ทันไรเลยอ่ะ ไม่รู้ง่วงนอนมาจากไหนเนี่ยต้องเอาทุเรียนมายั่ว ไม่งั้นก็หลับค่ะกลางวันไม่อยากให้หลับอยากจะให้หลับกลางคืน นะเคี้ยวอย่างเดียวเลยค่ะความสุขของคุณนายคือนอนกินค่ะใช่ไหม ใช่เปล่า ไม่พูดไม่จาแหมไหมดูมือซะก่อนทุเรียนค่ะทุเรียน นึกว่าจะไม่ได้กินและหมด ลูกหลานสาวไม่มา ของลูกชายเขาก็วายแล้วทุเรียนอันนี้ของลูกเขยแล้ว โอ้ยดูดิคะ กินกินหน้าอร่อยนะจ๊ะเนี่ยอร่อยไหม อร่อย เป็นไงเนี่ยของโปรดคุณนาย